มาดูต่อหน้า69นะครับ ก็ยังอยู่ในเรื่องของสุกรเปตอยู่ ตรงเตปิเถราตรงนี้ อันว่าพระเถระทั้งหลายแม้เหล่านั้นไม่ได้แล้วชื่อซึ่งความสบายแห่งจิตในที่แห่งตนไปแล้ว อันว่าพระมหาเถระ คิดแล้วว่า โอ้ อันว่ากรรมอันหนักอันว่ากรรมอยู่นี่อันว่ากรรมอันหนัก แล้วก็อันภิกษุผู้ใหม่กระทำแล้ว ฉะนั้นในประโยคนี้เขาจะใช้ตัวสถิพันธ์เป็นตัวอนะพิตกตะฉะนั้นว่าตรงนี้อย่าแปลว่าของหรือแห่งให้แปลว่าอันว่ากรรมอันหนักอันภิกษุผู้ใหม่ กระทำแล้ว ก็ตัวนี้ขึ้นประธานมาคือขึ้นภิกษุอันว่าภิกษุนั้นหมายความว่าขึ้นภิกษุเหมือนขนาดนี้ก็คือหมายถึงพระอนุเถระนั่นแหละอันว่าภิกษุนั้น ขึ้นมาให้ดูกันนะอันว่าภิกษุนั้น กล่าวแล้วกับภิกษุผู้จรมาชื่อผู้อันตนเห็นแล้วสิ้นกาลครู่หนึ่งออกคำว่าสิ้นก็ได้หรือบอกก็ได้ผมพูดตามตัวนี้จะเป็นกิริยาวิเศษณ์หรือเป็นอาจารย์ตัดสังยุคก็ได้กล่าวแล้วกับภิกษุผู้จรมาชื่อผู้อันตนเห็นแล้วสิ้นกาลครู่หนึ่งว่า อันว่าท่านอย่าได้กระทำแล้วซึ่งการคบหากับด้วยพระมหาเถระ ดังนี้ดังนี้ฉะนั้นตรงนี้มีดังนี้สองดังนี้นะแต่ว่าดังนี้ตัวหนึ่งอาหารเป็นตัวเปิด กับดังนี้ ตัวหนึ่งซึ่งจินเตสิเป็นตัวเปิด ตรงนี้อิตโรปีก็ยกอนุเถโรขึ้นมาอันว่าพระอนุเถระแม้นอกนี้คิดแล้วว่า โอ้ อันว่ากรรมอันหนัก นี่ก็แปลว่าอันเช่นกันอันพระมหาเถระกระทำแล้ว อันว่าพระมหาเถระ กล่าวแล้วกับภิกษุผู้จรมาชื่อผู้อันตนเห็นแล้วซึ่งการคู่หนึ่งว่า อันว่าท่านอย่าได้กระทำแล้วซึ่งการคบหากับด้วยพระ อนุเถระนี้ ดังนี้ ดังนี้ ก็มีดังนี้สองดังนี้เช่นกันตรงนี้ ต่อมา ก็มาถึงประโยคนี้ อันว่าการสาธยายอันว่าการสาธยายตรงมันมีณอยู่สองณก็คือให้มันเป็นสองประโยค ให้เป็นสองประโยค อันว่าการสาธยาย ได้มีแล้วแก่ พระเถระทั้งหลายเหล่านั้นหาไม่ได้นั่นเทียวอันว่าการกระทำไว้ในใจได้มีแล้วแก่เรายกเตสังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งอันว่าการ กระทำไว้ในใจได้มีแล้วแก่พระเถระทั้งหลายเหล่านั้นหาไม่ได้ อันว่าพระเถระทั้งหลายเหล่านั้น ได้ไปแล้วสู่วิหารแห่งหนึ่งในปัจฉิมทิศโดยอันล่วงไปแห่งร้อยแห่งปี อันว่าเสนาสนะหนึ่งนั่นเทียวถึงแล้วแก่พระเถระทั้งหลายเหล่านั้นเราก็มาเป็นประโยชน์แล้วขณะ ครั้นเมื่อพระมหาเถระเข้าไปแล้วนั่งแล้วบนเตียงน้อย แม้อันว่าไออนุเถระ นอกอันว่าพระอนุเถระแม้นอกนี้ได้เข้าไปแล้วอันนี้แปลว่าได้มีอาคมซ่อนอยู่นี้ตัวหนึ่งได้เข้าไปแล้ว อันว่าพระมหาเถระเห็นแล้วเทียวซึ่งพระอนุเถระนั้น
จำได้แล้ว
จำได้แล้วหรือรู้พร้อมแล้วไม่ได้อ่านแล้วเพื่ออันทรงไว้พร้อมถ้าใครแปลพร้อมไม่ได้ก็เพื่อทรงไว้เฉยๆก็ได้ไม่ได้อ่านแล้วเพื่ออันทรงไว้หรือเพื่อทรงไว้พร้อมซึ่ง น้ำตาทั้งหลาย แล้วก็อันว่าพระอนุเถระแม้นอกนี้จำได้แล้วซึ่งพระมหาเถระอันนี้ก็จะแปลเป็นอิทัมพุตะคือแปลว่า มีในตาทั้งหลายอันเต็มแล้วด้วยน้ำตาคิดแล้วว่า อันว่าเราจะกล่าวหรือนอแหล่ แต่มันต้องเป็นสองประโยคอันว่าเราจะกล่าวหรือนอแหล่แล้วก็มีอุทาหุขึ้นมา อุทาหุ อุทาหุหรือว่า อันว่าเรา จงอย่ากล่าวเพราะมามันต้องปฏิเสธในไหน ในปัญจมี สัปตมีก็ได้แล้วก็ อัจฉตนีฉะนั้นมันจะไม่ปฏิเสธในวัตมานาฉะนั้นข้างหน้าเลยแปลว่าจะได้แต่ข้างหลังต้องแปลว่าจงเพราะมิมันอยู่แค่ปัญจมีกับวัตมานาตัวหลังต้องแปลว่าจงเอาว่าเราจะกล่าวหรือนอแลหรือว่าเอาว่าเราจงอย่ากล่าวดังนี้ แล้วก็คิดอีกคิดแล้วว่า ตั้งโยวจนังเข้ามาอันว่าคำนั้น เป็นคำมีรูปอันควรเพื่ออันเชื่อแล้วก็ใส่วติมาคุมภาค ย่อมเป็น มีได้ คำว่าควรควรออกมาจากตรงไหนมาจากอายะมีภาพตัวนี้อายะไม่ใช่เนี่ยมาจากไม่ใช่อายะพัดมาจาก อายะอายะ อายะอายะของใคร ของ ตัดทิศนะตัดทิศนะอันควรเพื่อฉะนั้นใช้แทนคำว่าอันควรเพื่อเชื่อฉะนั้นอายะตัวนี้แปลว่าควร อันว่าคำนั้น เป็นคำมีรูปอันควรเพื่ออันเชื่อแล้วก็กุมภาคย่อมเป็นหาไม่ได้ดังนี้ไหว้แล้วซึ่งพระเถระกล่าวแล้วว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญอันว่า ข้าพเจ้า ถือเอาแล้วซึ่งบาตรและจีวรของท่านทั้งหลายเที่ยวไปแล้วตลอดกาลมีประมาณเท่านี้ประธานอยู่นี่อาสารุปัง อาวกรรมอันไม่สมควรอะไรอะไร ในทวารทั้งหลายมีกายทวารเป็นต้นของ ข้าพเจ้าของเราก็ได้ของข้าพเจ้าหรือของเรา แล้วก็เป็นกรรมอันท่านทั้งหลายเคยเห็นแล้ว ย่อมเป็นบ้างหรือหนอ อย่างนี้ ตัวนี้คือตัวประธาน ว่ากรรมมันไม่สมควร อะไรในทวารทั้งหลายมีกายทวารเป็นต้น ของเรา แล้วก็ตัวนี้ก็แปลเป็นวิกฤตตาเป็นกรรม อันท่านทั้งหลาย เคยเห็นแล้ว ย่อมเป็นบ้างหรือหนอปีตัวนี้เป็นปุญชนะถัดบ้างหรือหนอฉะนั้นอย่าลืมว่า ตัวนี้อุภาคคุมภาคไม่ได้ต้องเป็นวิกฤตาแล้วมีย่อมเป็น บ้างหรือหนอดังนี้ ต่อมาอันว่าพระมหาเถระ กล่าวแล้วว่าดูก่อนผู้มีอายุแล้วก็ยกตัวนี้มาอันว่ากรรมอันไม่สมควรเป็นกรรมอันเรา ไม่เคยเห็นแล้วแล้วก็โหติย่อมเป็นดังนี้หรือใครจะแปลนะเป็นปริเศษทั้งถักก็ได้อันว่ากรรมไม่สมควรเป็นกรรมอันเราเคยเห็นแล้วย่อมเป็นหาไม่ได้ดังนี้ ต่อมาอันนี้ใครพูด
เถระ
อันนี้คือ
พระเถระ
มหาเถระพูดแล้วอันนี้ก็เป็นอันว่าพระนุเถระ กล่าวแล้วว่าครั้นว่าความเป็นอย่างนั้นมีอยู่อันว่าท่านทั้งหลายได้กล่าวแล้วกะพระธรรมกถึกว่า อันว่าท่าน อย่าได้กระทำแล้วซึ่งการคบหากับด้วยพระอนุเถระนั่น ดังนี้ดังนี้ก่อนแล้วก็กัสมาเพราะเหตุอะไรแล้วก็อิติดังนี้ฉะนั้นตรงนี้มีดังนี้สองดังนี้นะ พอแปลว่าครั้นว่าความเป็นอย่างนั้นมีอยู่อันว่าท่านได้กล่าวแล้วกับพระธรรมกถึกว่าเปิดไปก่อนอันว่าท่านทั้งหลายอย่าขอไประวังเสียอันว่าท่าน อย่าได้กระทำซึ่งการคบหากับด้วยพระอนุเถระนั่น ดังนี้แล้วก็กัสมา พระอะไรอิติดังนี้ อันว่าพระมหาเถระ กล่าวแล้วว่าดูก่อนท่านผู้มีอายุอันว่าเราย่อมกล่าวอย่างนี้หาไม่ได้ ได้ยินว่า เอวังตรงนี้ก็ยกวัจนังเข้ามา อันว่าคำอย่างนี้แล้วก็ตยาอันท่านพุตัง กล่าวแล้วในระหว่างแห่งเราดังนี้ อันว่าพระ อนุเถระกล่าวแล้วว่าข้าท่านผู้เจริญแม้ว่าข้าพเจ้า ย่อมไม่กล่าวดังนี้ ในขณะนั้นอันว่าพระเถระทั้งหลายเหล่านั้น รู้แล้วว่า ตัวประธานก็ดูจากเอวังตัวนี้อันว่าคำ อย่างนี้และตัวนี้แปลเป็นวิกฤตาเป็นคำอันพระธรรมกถึกนั้นผู้ใคร่เพื่ออันทำลายซึ่งเราทั้งหลายกล่าวแล้วจะเป็นอีกครั้งหนึ่งอันว่าคำอย่างนี้เป็นคำอันพระธรรมกถึกนั้นผู้ใคร่เพื่ออันทำลายซึ่งเราทั้งหลายกล่าวแล้วจะเป็นดังนี้ แสดงแล้วซึ่งโทษอันเป็นไปล่วงแล้วอัญญมัญญัง กัดกันและกัน อันว่าพระเถระทั้งหลายเหล่านั้นไม่ได้อยู่ซึ่งความสบายแห่งจิตซึ่งร้อยแห่งปีเป็นผู้พร้อมเพรียงกันเป็นในวันนั้น แล้วก็วัตวากล่าวแล้วว่า ประธานคืออะไรไม่ยังเอาว่าเราทั้งหลายอายามะ จงมาหรือจงไป
จบ
จงมามันมีอาอยู่ข้างหน้าอีกถ้ายาตัวเดียวมันคือแปลอีกเป็นยาแปลว่าไปถ้ามีอาแปลว่าจงมาอ่านว่าเราทั้งหลายขึ้นไปยังก่อนอ่านว่าเราทั้งหลายจงมาอ่านว่าเราทั้งหลายจากคล้าออกซึ่งพระธรรมถึงนั้น จากวิหารนั้นดังนี้หลีกไปแล้ว แล้วก็ได้ไปแล้วสู่วิหารนั้น ตามลำดับแม้ว่าพระธรรมกถึกเห็นแล้วซึ่งพระเถระทั้งหลาย เข้าไปหาแล้วเพื่ออันรับเฉพาะซึ่งบาตรและจีวรอ่านว่าพระเถระทั้งหลาย ไง ดีดแล้วซึ่ง นิ้วมือ แล้วก็มียาปนะเหตุกังใส่เข้ามามีอันให้รู้ว่า อามาท่าน เป็นผู้มีรูปอันควรแล้วเพื่ออันอยู่ในวิหารนี้ ย่อมเป็นหาไม่ได้เราต้องมีอสิภูมิภาคนะเพราะเราขึ้นประธานตะวังมา อามาท่าน เป็นผู้มีรูปอันควรแล้วเพื่ออันอยู่ในวิหารนี้ย่อมเป็นหาไม่ได้ดังนี้เป็นเหตุอย่าลืมว่าตรงนี้แล้วต้องมีคำว่าเป็นเหตุด้วยเพราะเราเปิดด้วยยาปนะเหตุกัง อันว่าพระธรรมกถึกนั้นไม่อาจอยู่เพื่ออันดำรงอยู่พร้อม ออกไปแล้วหนีไปแล้วในขณะนั้นนั่นเทียว อาทะ ครั้งนั้น อันว่าสมณธรรม อันพระธรรมกถึกกระทำแล้วสิ้นพันแห่งปี20ทั้งหลายณอสกิไม่ได้อ่านแล้วเพื่ออันทรงไว้พร้อมซึ่งพระธรรมกถึกนั้น อันว่าพระธรรมกถึกนั้นขึ้นมาอีกเป็นประธานเพราะยังไงต้องจบประโยคบทตะปูอันว่าพระธรรมกถึกนั้น เคลื่อนแล้วจากอัตภาพนั้น มาเกิดแล้วในนรกชื่อว่าอเวจีไม่แล้วสิ้นพุทธันดรหนึ่ง แล้วก็ย่อมเสวยซึ่งทุกข์อันนี้ให้แปลเป็นอิทัมภูตะแปลว่า ด้วยทั้งอัตภาพมี ตัวนี้แปลว่าด้วยทั้งอัตภาพมีประการอันข้าพเจ้ากล่าวแล้วที่ภูเขาชื่อว่าคิชกูฏในการนี้แล้วก็อิติ ดังนี้อิติที่ทรงนำอดีตนิทานมาดังนี้ อันว่าพระศาสดาครั้นทรงนำมาแล้วซึ่ง บุพกรรมหรือซึ่งกรรมในก่อนของเปรตนั้นนี้ ตรัสแล้วว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายอันนี้เป็นประโยคภาวะจบนะเพราะว่าวิตพังเป็นภูมิภาค ชื่อ อันภิกษุ เป็นผู้มีรูปอัน เข้าไปสงบแล้วโดย อันนี้โยกทวา เลหิเข้ามา เป็นผู้มีรูปอันเข้าไปสงบแล้วโดยทวารทั้งหลายมีกายเป็นต้นแล้วก็พึงเป็นดังนี้ฉะนั้นถ้าพระวิตพังภูมิภาคคืออยู่ท้ายสุดประโยคนั้นทุกประโยคจะต้องเป็น ภาวะวาจกคือกิตบทภาวะวาจกชื่ออันภิกษุเป็นผู้มีรูปอันเข้าไปสงบแล้วโดยทวารทั้งหลายมีกายเป็นต้นแล้วก็พึงเป็นดังนี้ ตรัสแล้วซึ่งคาถานี้ว่า เดี๋ยวนี้ขึ้นบุคคลเข้ามา บุคคลว่าบุคคล วาจานุลักขี อันนี้มันต้องมีตัวที่เพิ่มเข้ามาคืออะไรภวยะ แล้วก็จัก เป็นผู้ตามรักษาซึ่งวาจาโดยปกติพึงเป็นด้วยแล้วก็มนสาสุสังอุโตตัวนี้ก็เหมือนเดิม มีคำว่า ภวยะ ภวยะจะ เป็นผู้สำรวมแล้วด้วยดีด้วยใจ พึงเป็นด้วย แล้วก็ นักยิราไม่พึงกระทำซึ่งกุศลด้วยกายด้วยประธานคือตัวเดียวคือปุคโลนะเราจะมีกิริยาคุณภาคสามตัวคือภวยะสองตัวกับ กายะ อนุบุคคลเป็นผู้ตามรักษาซึ่งวาจาโดยปกติพึงเป็นด้วยเป็นผู้สำรวมแล้วด้วยดีด้วยใจพึงเป็นด้วยไม่พึงกระทำซึ่ง อกุศลด้วยกายด้วยแล้วก็ขึ้นมาอีกบุคคลว่าบุคคล แล้วก็ตัวนี้เป็นประโยคเหตุกับตัวโจทย์คือยัง กรรมบททั้งหลายสามเหล่านั้นพึงให้หมดจดวิเศษ อันนี้เป็นเหตุกัปนะนี่คือนัยปัจจัยของเหตุกัปลงอายะลบยะเหลือแต่เอเป็นเหตุกัป อ่านว่าบุคคลยังกำหนดทั้งหลายสามเหล่านั้นพึงให้หมดจดวิเศษเดี๋ยวขึ้นมาอีกกรณว่า บุคคล อันนี้อาราทเยตัวเนี้ยคือให้แปลเป็นเหตุกัปนะเราจะไม่แปลเป็นกัตตุกัปในหนังสือฉะนั้นตัวกาลิตกรรมะเราจะขึ้นมาหนึ่งตัวคืออัตนัง อ่านว่าบุคคลยังตนพึงให้ยินดียิ่ง แล้วก็ตัวนี้เป็นอะไรเป็นมัคคัง มัคคังกับ อิสิบปเวทิตัง อันบุคคลยังตนพึงให้ยินดียิ่งซึ่งหนทาง อันฤาษีประกาศแล้วดังนี้ ฉะนั้นมัคคังตัวนี้แปลว่าซึ่งเหมือนเดิมแต่ว่าโยกอัตนังมาเป็นตัวกาลิตกรรมะแล้วเอาอาราทเยเนี่ยเป็นเหตุกัปก็คือมาลงนิยปัจจัยเหมือนเดิมเนี่ยลบนะเหลือตัวยะตัวเดียวแล้วก็ลงอายะวิภัตลบยะเหลือตัวเอแล้วบุคคลยังตนพึงให้ยินดี ยิ่งซึ่งหนทางอันฤาษีประกาศแล้วดังนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วกันเอาเฉพาะแค่คาถา อ่านว่าบุคคลเป็นผู้ตามรักษาซึ่งวาจาโดยปกติพึงเป็นด้วยเป็นผู้สำรวมด้วยดีแล้ว ด้วยใจพึงเป็นด้วยไม่พึงกระทำซึ่งกุศลด้วยกายด้วยอันว่าบุคคลยังกำหนดทั้งหลายสามเหล่านั้นพึงให้หมดจดวิเศษอันว่าบุคคลยังตนพึงให้ยินดียิ่งซึ่งหนทางอันฤาษีประกาศแล้ว ดังนี้แล้วก็มาแก้ อันว่าเนื้อความแห่งคำเป็นพระคาถานั้นว่า คือมาทานมาเหมือนเดิมอันว่าบุคคล วาจานุรุขี ขนาดจะแปลเพราะเหมือนคำว่าชื่อว่ามาช่วยแปลด้วย ชื่อว่าเป็นผู้ตามรักษาซึ่งวาจาโดยปกติเพราะอันเว้น ซึ่งวจีทุจริตทั้งหลายสี่แล้วก็เอาตัวนี้มาเนี่ย พึงเป็น ด้วย แล้วก็ ชื่อว่าเป็นผู้สำรวมแล้วด้วยดีเราต้องคำว่าชื่อว่าเพราะขนาดใจเพราะตัวนี้ชื่อว่าเป็นผู้สำรวมแล้ว ด้วยดีด้วยใจ เพราะอันไม่ยังอะไรมโนทุจริตทั้งหลายอันนี้ใส่มโนทุจริตเข้ามานะมโน มโนทุ จริตานัง เพราะอันไม่ยังมโนทุจริตทั้งหลายมีอภิชฌาเป็นต้นให้เกิดแล้วก็มีตัวนี้อีกภวยะพึงเป็นด้วย แล้วก็ไม่พึงกระทำซึ่ง ขอให้แปลกันก่อน เมื่อละหรือละอยู่อันนี้คืออันนี้ก็โยกเจตนาธรรมีขึ้นมา เจตนาธรรม เมื่อละซึ่งเจตนาธรรมทั้งหลายมีปาณาติบาต เป็นต้น ชื่อว่าไม่พึงกระทำซึ่งอกุศลด้วยกายด้วยตรงนี้แปลว่าชื่อว่ามาได้เพราะว่ามันกฎเกณฑ์คือมีเช่นกันว่า อันตะหรือมาได้ปัจจัยอยู่หน้ากลับด้วยอาคายะเกียรขยะเหมือนกับว่าชื่อว่าเข้ามาช่วยแปลด้วยในส่วนแก้ เมื่อละซึ่งเจตนาธรรมทั้งหลายมีปาณาติบาตเป็นต้นชื่อว่าไม่พึงกระทำซึ่งอกุศลด้วยกายด้วย จากนั้นจะมีจาก ควบภาคอยู่3ตัว ต่อมานี้ขึ้นมาทานมาใหม่ อนุบุคคล ยังกำบททั้งหลาย3เหล่านั้นพึงให้หมดจดวิเศษเอวังอย่างนี้ที่ ก็อนุบุคคลขึ้นมาอีก ยังกำหนดทั้งหลาย3ให้หมดจดวิเศษอยู่ อย่างนี้ ตอนนี้ก็คือ ชื่อว่ายังตน ชื่อว่ายังตน พึงให้ยินดียิ่งซึ่ง หนทาง อันมีองค์แปดอันฤาษีทั้งหลายมีพระพุทธเจ้าเป็นต้นผู้แสวงหา ซึ่งคุณทั้งหลายอันนี้ยกคุณานังเข้ามาแต่แปลเป็น ซึ่งผู้แสวงหาซึ่งคุณทั้งหลายมีกองแห่งศีลเป็นต้นประกาศแล้วดังนี้อันบัณฑิตพึงทราบ คือเราจะไม่มีคำไขอะไรตรงนี้ทั้งสิ้นจะไม่ใส่คำว่าคือว่ามา ไม่มีคำว่าคือว่าใส่มาเราจะไม่ใส่คือว่ามา และตรงนี้ก็ให้แปลเป็นประโยคเหตุกัตตุวจกก็คือก็หรือด้วยว่าอะไรก็แล้วแต่และบุคคลยัง กำหนดทั้งหลายสามให้หมดจดวิเศษ อยู่อย่างนี้ชื่อว่าพึงยินดียิ่งซึ่งหนทางอันมีองค์แปดอันฤาษีทั้งหลายมีพระเจ้าเป็นต้นผู้แสวงหาซึ่งคุณทั้งหลายมีกองแห่งศีลเป็นต้นประกาศแล้วแล้วก็อิติดังนี้แล้วก็ประโยคนี้ตตโถเป็นตัวเปิดตรงเนี้ยจะต้องมีบัณฑิเตนะเวทิตโพมาด้วยอย่าหายก็คือดังนี้แล้วก็อามริตพึงทราบ นะเรื่อง เปรต เรื่องอะไรเป็นพระเมรุภาพเป็นดัง สุกรก็จบ แต่เพียงเท่านี้เรื่องนี้ก็น่าสนใจอยู่ รอบที่แล้วเขาออกเป็นวิชา ในเรื่องนี้ไม่แน่ปีนี้อาจจะเป็นวิชาแปล ก็ได้ ก็ แปลคร่าวๆไว้เผื่อมันออกมา เราจะได้ทำได้ จะได้สอบผ่านกันสักทีนึง